กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ครั้งที่สี่สิบสองตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชวัฒน์ ฉันติกุลขอถวายเสียงสวดสาธยายสวดพระปริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตคคันตุเทวตารัตธัมมังมุนิราชสสุนันตุละขโมคถังละเคกาเมจรุเปหิสิระเทนะเขจัตตะ ทิเลเกวิมาเนทีเประเถจะคาเมตลุวนาคาเหเน เคหะวัตมหิงเคเตกุมมภาจายันตุเทวาชลทะละวิสเมยันคาคันทัพพนาคา ติทถาสันติเก ยังมุนิวะ วจนานังทาสาวทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกโลอายัมภวันตาธัมมัสสวนกโลอายัมภวันตาธัมมัสสวนกโลอายัมภวันตา สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ บทที่สี่บทสวดมหาสติกถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเวเชนะโสติเมโหนตุสัพพสานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพสานัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหนตุสัพพสาบทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควะ ภควาสะเกสุวิหารติกาปิปิรวัสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสติปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะอารันนันเตหิตตะเห จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังรัตนายะภิกขุสังฆจา อัตโขจนุตังสุทาวะสากานิยานังเทวนังอัตตาโสติอังโยภวาสเกสุวิหารติกปิวาวัตมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังกเนนติปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิตตาหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะนะสันนิปติตาโหติภควันตังรัตนายะภิกขุสังกจายุอัญยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังเกมยามิอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกะอาสาตาอาเสยามิยะโคตาสวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมาจิตาวามหังปัสสาเรยะปัสสาลิตังวามหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวเสสุเตเวสุอัตตลาหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโกตาเทวตาภวันตุภควันตังอภิวาเทวตาเอกามันตังอันสุเอกามันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสีมหาสมัย เยาวาบาลสิงเทวกายาตมาอัตตาตาคันตังอิมังกมาสมยังจิติตาเยวะอปาราชิตาสังกันติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสีตาภ ภิกขโวสมาทังสุจิตาอัตโนอุชุกมะกสุสาธิวะเนตานิกิตวาอินทิยานิรัขันติปฏิภาติ อัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถาอาภาสีเทวตากิลังเชตวาบริขังอิตากิลังโออาจเมชตา เอสารติสุทาวิมลาจักขุมาลาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเนเตอาเมสติอปยาภูมิปยามานุสังเหทังเทวกายังวริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเปยุเยนะภิกขเวตถาสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ อัฏฐากตาสัญญายาภิกขุสกาเยปิเยปิภเวอเหสุงสติธรรมัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตาเอตาปะระมะเยวาเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิอมาเอตาหิเยปิเตภิกขเวมะอวาสิตินะอนาคาตามันทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควัน นางเอตาปลามะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยะถาปีไมหังเอตละหิจาหิกิสมิภิกขเววะเทวกายนังนามาอิตายิสมิงภิกขเวเทวกายนังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตาสุสานาสาธุกังนามาสิกโลธาธาสมิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัสโสโสสุงภควะเตถาเตตาทโวจาอิโสขามานุกัสสมิงยัตถาภุมภาลสันติตาเยติตาติริคัมภลังปฏิตตาจะสมาหิตาป ปูทูสาวิรัตนาโลมาสามิสาภุนาโอทาจามานาสาสุทาวิปัสสนานาวิอา พิโยบัญจสสายตาวาเนกาปิลาวัฏเวตโตอามันจติสตาสาวเกสารเนรเตเทวกายาภิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาปปาลกุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาราหายนังอมานุสาราสนังเตเปเกตตามัตถคุงทัสสะอาสาสตาลิงสังตะเอเกสหัตตานังอมานุสาราตสุงอปาเย นัตถมันตะผงทิสาสภาภุกาอาคูทันจาสพังอภิญญายาวะวะอิวาคารุมาโตอามันตยิสตาสาวเกสรเนรเตวเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเอโวหังกิตายิสมิงกิลาหิอนุปทโส ตัตตาตาสาวยักขากุมภาปาลิกาปิลาวัฏวาอิทิมันโต อิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสันติโนโมทามนาภิกาโมมิกุนังสมิสิงนังยสาสาเม เหมาวตายขานานันทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง ทัสสากีลาติหาทัสสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโส ลาตตาสายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตสันติโนนะมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังเวสสามิตาปัจจตสายขานันตวันนิโนทิมันโตสิมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง คุมพิโลราชากหิโกเวภุเวปุวัสสาทิเวสานังวิญโยนาตตาสังยขานังปะ ยิรุปาสติคุมพิโลราชากหิโกโสปะคาสมิติงวนังปุริมาจติงสังราชาตถาตโตตถาสติคทัปปานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิปะตาอัฏฐโวอิทานา มามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามนาภิกาโมวิกุนังสมิติงวนังทักษิณันจติสังราชาวิรุณโต อัปปตตติกุมานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิภะภโวอิทินามามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตวนาวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุมิกุนังสมิติงวนังปันติมันจติสังราชาวิรุณปะโขปสาสตินาคานาปฏิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิสหภาโวอิทนามามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตละมันโตสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติวนังอุตรจาติสังราชากุเวโรสัมปสาสติยขานานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตาปิตสะภะโวอิทนามามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุกุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตอัตโถทักษิเนนะวิรุณโกปัญจิเมนะวิรุณปะโขกุเวโรอุตรังทิสังตถโลเตมหาราชาธรรมตาตทุงโลทิสังทันทัลละมานาอัตสูงเววเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาตถามายากุเตนทุเวเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจตโนโนกาลเถตโตจะกินทุมันทุนิมันทุจะมะปานาโถโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมารติจินตะเสโนจะคันธโพนะโนราชาชะโนสโพ อาโปจะเทวาปัทวีเตโชวายโยอาทามามุงอรุณาวรุณาเทวาโสโมจะเจสาสหัสเมตตากรุณากายิกาอากูเทวาสสันติโนเทอเถเทสถานากายาสเพนนันตวันนิโนทิมันโตยุติมันโตนะมันโตยสันติโนโมทามานาภิกาโมวิอุนังสมิติงวนังเวนตุจะเทวาสาลีจะตถมาจะเท เททุเวจะวามาจะตาสุปานิสาเทวาจัทธมาคูปุริกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานาขาตานิปุรกิตวาอาคูตวะลหกาวาสุนาวาสโวเตตโถตะโกปาปาคาปรินทโททเสเตตถาตากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุอุนังสมิติวนังอัตคูถาภูเทวาสลามกิกิวาลิกตาจโรชาจะอุปมาบุพานิพาติโนวรุณาจหาธรรมาจะอุจอัจจุตาจะอะเนสกาสุเรยะรุจิราอาคาคูตวะเนโกเตติตาทัสสะเกยาสเพนนันตวานิโนยิมันโตยุติมันโตนะวันโตสันติโนโมทามานาภิกามุวิกุนังสมิติวนังอาคูปจิโกจะเทวาติมพลูสุริยะจัสสาเอกาจตตะตาตโตกัทธภาตาราชุภิโมทานามาภิกามุวิกุนังสมิติวนังอัตคูนัตสานาคาเวสาลาสหัตชกาสัมภาสตตาลาคูปยคาสหายาติโกยามุนาทัตตถาจาอาคูนาคายสันติโนเอวันโนมหานาโกโสภคาสมิติงวนังเยนะคาราเชตหาสาหันละอาลันติทิพานิชาปัสสีวิสุน จักขูเวหายถาเตวะมันจะปัตตาติตาสุปันนาอิติเตตะอามัง อาภายันตถานาคาราชานามาสีสุปันนโตเหมมากสีพุทโธตัณหาหิวาจาหิอุปวัญญานาคาสุปันนาตานามาสเกิดปุถาหิตาวายิหันตเถนะสุทังอาสุราสีตาภระโต วาสาวเสเตมิทมันโตสิมยวันโนเราจะมหาวิตนา อาตุลา อาณาเวคสาเวจะปาจิติสุจิจจาจาปหาลาโทนะโมจิสหาสตัญจาภะริปุตา นังอเพเวโลจนามากาสนะอิวาปลิงเสนังละหุปตาอุมุปาขมุงสมาโยรานิพันตันเตวิกุณังสมิติงวนังสมานามหาสมนามนุสามานุสามาคิตาปาอุสิกาอากูอากูวโนปตุสิกาอากูหยโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะคามหาปะคามาคูเทวาสสันติโนพระเสเทสถาทากายาสเปนนันทวานิโนทิมันโตทิมันโตนะมันโต สสันติโนโมทามานาภิกัมมุนังวิติวนังสกุมภมานุนาคูเวกานัสสาสหวสากชาปาโวคาคูเทวาวิชากานา ทัตตาปตาอัคราชามิสยกายสันติโนอนันนังคาถาปชุนโนโยทิสาอภิสติเอเตเตยถาตากายาสเพนนันตวันนิโนอิทิมันโตยิติมันโตมนะวันโตสันติโตระมนาภิกมุนังวิติวนังเอมิยาริตายามาคตกายสันติโนสัพพิจการามาเสตถาโตตินามาจาสภานิมาลตินิโนอาคูอาตคูปรินิมิตาทเตเตถาตากายาสเพนนันตวันนิโนจิมันโตจิติมันโตนะวันโตยสันติโนโมทามานาภิกามุนังมิติวนังสเตเตโตคานิยาสเพนนันตวันนิโนดามันวเยอาชันจุเอจันเจรสาสหวยินตามิกาอาคาริตาอานาวังอเคโมกาตรังนาขังอัตวังอติธาราทังสัพพัมมาปรามาติโตจาอุลาอิตมะโตสหสัมนากุมาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสัพพะพัมโลกานังมหาปรามิอาสติอภุนายุยันโต อภิยากามโมจหานิโสตเสพระอิสราอาคูปจาวาวติโนเตจันจาวัตโตอากาหิโตปริวาริโตเตจะสเพอภิวันเตติเตเวสัมมเกนาลาเตนาภิกมาปัสสะกัตถามติยังเอตากถาปัทธาลาเกนะพัสมันทุโวมัมธรรมันตาปริวาเตธามโวปุนติตาโกตินังอิติตถามหาเสโนกันตาเสนังอเปสเยมานิตาตลามาจาตลังกัตวาเพระวังยถาปาวุสโกเมโขนะโตสุวิจุโกตโถปัญจุทาวติ สังกุโธอสยังตเวกตาสปาอภิญญาภวาติตาวนังจกุมาตโตอมัญญติตถาตวเกระเนรเตสมาเลอภิกันตาเต วิชานาถาภิกขโว เตจะอัปปตมาลกุงตตวาวัตุจาสานังวิสาอาเสหิปะกัมมุงเนสังโลมัมเปหิจยุงตัพเพวิชราสังอามาชนาอิตายสันติโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชะเนสุตาติ